ความกล้าทำให้ตัวเรายิ่งใหญ่กว่าอุปสรรค
บางครั้งความดีงามที่เล็กที่สุดที่เราทำอาจจะเปลี่ยนโลกนี้ไปเลยก็เป็นได้
หากเราไม่ยึดถือสัจจะแล้วจะสร้างอนาคตได้อย่างไร
การชนะโดยไม่ต้องรบเป็นวิธีที่ดีที่สุดในสงคราม
เจ็บกายต้องใช้ยาทา แต่หากเจ็บในอุราต้องรักษาด้วยยาใจ
รักดีกินถั่ว รักชั่วกินเหล้า รักดีรักชั่ว กินถั่วแกล้มกับเหล้า
อย่าให้กรอบแคบๆอันน้อยนิดปิดกั้นความคิดอันยิ่งใหญ่
คนโง่ ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด คนฉลาด ย่อมเป็นเหยื่อของคนที่แกล้งโง่
ความรู้ของบัณฑิตมีประโยชน์ในทุกเมื่อ
ชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตน่ะของข้า